Micro Jack ครับ 10 กรัมครับ รุ่น straight วันนี้จะมาลองเคาะปลาดูบ้างครับ สะดวกดีครับกับ ไมโครรุ่นนี้ครับ เกี่ยวกิ๊บก็ตกได้เลย เพราะว่าเขามีเบ็ดมาในตัว เรียบร้อยเกี่ยวเสร็จแล้ว ก็สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ออกมา ตกหมึกนะ ออกมาลอง เคาะปลาดูบ้างครับ จะโดนอะไรหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยวันนี้ วัดดวงวัดดวง หาทำเลก่อนครับ ข้างหน้านี่เป็นหินหมดเลยนะ ตีนี่ผมยังเสียวๆเลย เดี๋ยวลองดูก่อนไม้แรกครับ ต้องม้วนสายเก็บแล้วทุกคน ข้างหน้าเป็นหิน หินทั้งนั้นเลยเนี่ย โยนไปครับแล้วก็ปล่อยให้สายตกครับสายตกก็เคาะได้เลย แล้วก็ปล่อยให้สายตกอีกทีแล้วเราก็เคาะไปครับถ้ามีตัวมันก็จะกินเลยครับ พยายามทำสายให้ตึงไว้สักนิดนึงนะครับ มันจะได้ดูง่ายๆครับ เนี่ยหย่อนแล้วเห็นไหม หย่อนแล้วเราก็เคาะขึ้นมา โอ้ต้องม้วนสายเก็บแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย กัดนะทุกคนเห็นไหม กล้องน่าจะเห็นนะเนี่ย เดี๋ยว เตะ10 กรัมครับ ขาวหัวแดง โอ้โห โอ้ยกุศลาด ใช้คัน UL มางัดครับ มันก็จะเหนื่อยๆหน่อยนี่ กุศลาดกุศลาด สองตัวแล้วเห็นไหม นี่ครับสเตท10 กรัมครับ ของค่าย jackway ครับดูดิ แจม ดูเทียบกับไซส์นี้ คนละไซส์เลย โอเคครับนี่ฝากผลงานสเตทไปด้วยนะ ผมปลดเบ็ดกัน